สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน เรามาดูกันครับว่าเหรียญสิบบาทปีพศนี้ครับท่าน เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ราคาจะพุ่งไปไกลขนาดไหนครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี นั้นนักสะสมมือสมัครเล่นไม่มีแน่นอนครับท่านแต่ราคาเขาดีนะครับสำหรับ ระดับ ยู เอ็น ซี ครับถ้าใครมีนะครับเพราะตอนนี้เท่าที่ผม ดูรู้อยู่นี่คือในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นมีแน่นอนครับแต่ต้องเป็นนักสะสมระดับมืออาชีพระดับบิ๊กบิ๊กเลยนะครับท่านแต่มีแน่นอนครับท่านแต่สำหรับผม นักสะสมมือสมัครเล่นไม่มีครับหรือแม้แต่พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านบางท่านนะครับที่ เพิ่งเข้ามาใหม่มั่งหรือว่า เพิ่งเริ่มที่จะเก็บสะสมเหรียญครับท่านจะไม่มีหรอกครับในระดับ ยู เอ็น ซี ครับแต่ถ้าผ่านการใช้แล้วมีแน่นอนครับจะมากแต่น้อยเท่านั้นเองแหละครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองนะครับนี่สวยงามเหมือนกันนะครับ ไอ้ที่ว่าคิวโปนิเกิลนี่ก็คือสีเงินนั่นนะครับท่านง่ายๆเลยนะครับเรียกง่ายๆคือเงินสีเงินครับท่านแต่ที่จริงแล้วมันคือคิวโปนิเกิลครับ นั่นแหละความจริงนะครับ สวยงามกันนะครับเนี่ยอย่างนี้ครับตัวหนังสือครับภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือครับไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับก็ยังเห็น รอยเงาวับอยู่พอสมควรนะครับ ไม่มีอะไรที่จะขีดข่วนอะไรมากมายนะครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปของท่าน ดูสิครับว่าขีดข่วนอะไรมากมายไหมก็มีครับรอยขีดข่วนครับแต่ไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าสีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับท่านมัน เห็นชัดเจนครับเพราะยังไม่ทำการล้างครับท่าน ทำการล้างเมื่อไหร่จะสวยงามเมื่อนั้นนะครับ มาดูขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองเหรียญนี้เออเห็นมีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับ รู้สึกว่า คอย ขอบเฟืองสลับเรียบเลยนะครับรู้สึกโอเคมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วเหมือนกันครับการสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงกับมากมายอะไร แต่รอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่ไม่เยอะครับแบบนี้โอเคนะครับน่าเก็บสะสมเหมือนกันครับเพราะว่า เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับไม่ว่าเหรียญไหนปีพศไหนครับจะผลิตน้อยผลิตมากก็แล้วแต่ครับท่านแต่ถ้าผ่านการใช้เรียบ ต้องบุบบุบี้บี้แบบนี้แน่แทบทุกเหรียญครับมันอยู่ที่ว่าเหรียญนั้นจะสมบูรณ์แบบขนาดไหนจะบุบจะบี้มากมายขนาดไหนแค่นั้นครับท่าน มาดูด้านหลังครับเนี่ยนี่ครับประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่านเหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน เท่าที่ดูก็ผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่านตามที่ผมมองดูอยู่ที่ คู่มือครับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับท่านเลยไล่เลยห้าสิบล้านกว่าเหรียญไปเลยครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับแต่ลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน เยอะอยู่เหมือนกันนะครับหกสิบเอ็ดล้านเลยครับ หกสิบเอ็ดล้านเศษๆเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาครับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี ของข้อมูลเก่าที่เขาให้ครับข้อมูลเก่านะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับข้อมูลเก่าของเหรียญ ยู เอ็น ซี ของเหรียญปี สองห้าสี่ห้านี้นะครับท่าน ส่วน แต่ตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึง ขยับขึ้นมาอีกนิดๆครับ สามสิบบาทครับท่านจากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่าน ขยับขึ้นมาแล้วนะครับข้อมูลใหม่มาเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านถ้าใครมีอยู่อนาคตไม่ธรรมดาครับรุ่งแน่นอนครับท่านถือว่ามีตอนนี้ครับเก็บไว้นะครับ อย่าคิดว่ามันหาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะครับอนาคตนี่มันไม่แน่ไม่นอนอีกอย่างคือตรงๆเลยนะกองกระสาบก็บอกว่าภายในสิบปีต้องเก็บให้หมดครับแต่ผมรับรองเลยว่ายังไงก็เก็บไม่หมดครับก็ยังจะใช้อยู่เหมือนเดิมนี่แหละครับ เขาจะยกเลิกการใช้นี่ครับปัญหามัน คือยกเลิกการใช้เหรียญของรอเก้านี่แหละครับท่าน ส่วนผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละสี่สิบถึงหกสิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน สี่สิบถึงหกสิบบาทนะครับไม่สูงไม่ต่ำไม่อะไรนะครับสำหรับเหรียญนี้เท่าที่ผมเห็นดูอยู่ดีครับสี่สิบบาทได้ชัวร์เลยนะครับ